รดน้ำเยอะๆ จะได้โตไวๆครับผมไม่ใช่ต้นไม้นะนี่มันไข่ <laughs> ได้เวลาฟักแล้ว มาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวเทพหรือเปล่านะครับผมสไปโนซอรัสครับ มาตัวแรกคืออะไร ตัวแรกคืออะไร โอ้โห ไม่ได้แล้วนะครับผมถามว่ารู้ได้ไงดูตรงนี้เลย <laughs> แต่ไม่เป็นไร เอาไปขายได้ ตัวที่สองสไปโนซอรัสไม่เอ่ย ก็ไม่ใช่ครับผม งั้นไปต่อตัวที่สามเลยนะครับเพื่อนๆ เฮ้ย แต่ว่าตัวนี้ผมใช้นะ มันเอาไปทำ combo ได้ครับ เจ้าหัวแข็งใส่ไปแปดตัวเวลาครับของครับเพื่อนๆ มีโอกาสได้คูณสองนะครับ ถ้าใส่ไปแปดตัวเนี่ยผมว่ายังไงก็ได้คูณสองแน่นอน จากของที่เราครับครับ เฮ้ย นี่มัน โอ้อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นครับผมดูชุดเราดิ สี่ห้าหกครับแม่ชุดนี้มันพร้อมมาก ชุดพร้อมแล้วคนเล่นยังไม่พร้อม <laughs> ด่านแรกสะพานลอยฟ้าครับผม เราต้องผ่านเพื่อไปคว้าเงินรางวัลให้ได้ครับทุกคนไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ค่อยๆไปนะ อุ๊ยเมื่อกี้ ขั้นแรกก็เกือบตกแล้ว <laughs> โอเคได้อยู่ได้อยู่อย่าตกนะครับผม ยิ้มหน่อยคุณกำลังอยู่หน้ากล้อง เฮ้ยเออสวยมาต่อเลยครับผม ตรงนี้ตรงนี้เราจะต้องปีนข้ามไปใช่ไหมไม่ใช่ดิตรงนี้เราจะต้องเลาะด้านข้างไปนะครับผมเพราะว่ามันปีนข้ามไม่ได้มันติดตรงนี้ครับงั้นเปิดชิปล็อกมา ค่อยๆลงมาแบบนี้ อ้อมไปอ้อมไป นั่นแหละดีจากนั้นโดดเลยนะครับสาม สอง หนึ่งฮึบเฮ้ย แล้วผมมาโผล่ที่ไหนเนี่ย Free Fire x Squid Game การ collab สุดยิ่งใหญ่ยกทุกเกมที่อยู่ในหนังมาไว้ที่นี่ที่เดียวกับ Free Fire ครับผมเพื่อนๆเอาแหละครั้งแรกฟรีนะครับพร้อมลดทันที สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในครั้งถัดไปไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเราสิบครั้งรวดเดียวเลยนะครับครั้งแรกเนี่ยมันไม่พออย่างผมเนี่ยมันต้องสิบครั้งครับผมโอ้โหลดให้เยอะขนาดนี้จัดไปชุดผู้คุมมาครับได้ไหมเอ่ย ชุดผู้คุมถ้าสุ่มครั้งแรกเราได้นี่มันเทิงเลยนะดวงจะดีเกินไปไหมโอเคไม่ได้ครับ <laughs> แต่เราได้หน้ากาก วี ไอ พี มาโอ้โหดวงดีจังวะเนี่ยสุดยอดไปเลยโอ้โหหน้ากากฟอร์สแมนโอ้ my god อะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ระหว่างแขก วี ไอ พี กับฟอร์สแมนผู้คุมเกมผมควรเลือกอันไหนดีเพื่อนๆเลือกไม่ถูกเลยว่าจะใส่อันไหนก่อนดีครับผมเอาเป็นว่าเรามารับไอเทมฟรีกันก่อนดีกว่านะครับกดมาที่ซองจดหมายตรงนี้นะครับ จี เอ็ม ใจดีแอบแจกฟรีครับผมรับไปเลยชุดโกโกวาครับเพื่อนๆรีบรับนะครับผมใส่เลยไหมล่ะมาแล้วอ๋อใส่ไม่ได้ลืมไปต้องเลือกตัวละครผู้หญิงนี่ว่ะ <laughs> เปลี่ยนตัวแป๊บโซเนียบวกชุดโกโกวาดีเป็นไงโอ้โหอย่างน่ารักนะครับผมแล้วถ้าเราใส่หน้ากากได้ไหมหน้ากากเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ครับถ้าเราใส่หน้ากากแล้วชุดจะหลุดนะครับผมงั้นใส่ชุดก่อนก็แล้วกัน <laughs> เป็นน้องโกโกวาครับผมยังไม่หมดแค่นี้นะครับของฟรีเนี่ยมีเยอะมากครับผมช่วงนี้ฟรีไฟเขาจัดหนักจัดเต็มครับผมแจกของฟรีเพียบกดที่น้องโกโกวาขวามือด้านบนครับจากนั้นมาภารกิจรายวันครับผมภารกิจประจำวันตรงนี้บอกเลยง่ายมากครับใช้เวลาแค่สี่สิบห้านาทีก็สามารถทำภารกิจประจำวันครบทุกภารกิจได้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็จะได้ในส่วนของโทเค็น
Future belongs.
Squid ครับนำโทเค็น Squid มาแลกเปลี่ยนเป็นของรางวัลได้ที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆดูครับของฟรีเพียบเลยครับผมมีชุดโกโกวาถาวรด้วยนะครับราคาแค่สองร้อยสี่สิบโทเค็น Squid เองนะครับผมถูกมากอะทุกคนเราเก็บเหรียญแป๊บเดียวนะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มนะครับยังไม่หมดแค่นี้ยังมีอีกนะครับผมมากดที่กิจกรรมครับเพื่อนๆดูนะครับผมอยากเล่นอะไรแบบไหนดูตรงนี้ได้เลย X Squid Game ของแท้ครับ Free Fire นะครับผมเอาตัวรอดจาก challenge Squid Game ชนะศึกครั้งยิ่งใหญ่และรับของรางวัลฟรีไปเด้เริ่มกันเลยดีกว่านะครับมาแล้ว <laughs> หน้าตาน้องหน้าล็อบบี้นี่คือแบบว่าชัดเจนแจ่มแจ๋วพอเข้ามาแล้วทำไมหน้าตาหมองคล้ำนะครับผม <laughs> สะพายกระเป๋าน้องหมีแพนด้าด้วยนะครับอย่างเข้ากันน่ะนี่ดูเครื่องเป็นไงโอ้โหเครื่องลาย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
Squid Game ยังตึงนะครับผมเราจะลงที่ไหนดีดูแผนที่กันก่อนนะครับเพื่อนๆเห็นจุดแดงๆไหมจุดแดงๆรอบแผนที่ก็คือน้องโกโกวานะครับผมเกมของ Squid Game นั่นเองครับเพื่อนๆผมลงไหนดีเลือกจุดแป๊บผมลงนี้ดีกว่าสาม สอง หนึ่งไปครับดูท่าอย่างที่ <laughs> จะทิ้งดิ่งแล้วนะครับทิ้งดิ่งไปเลยสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นโอ้โหลงมาเป๊ะเลยอะจุดที่ผมลงมาเป๊ะเลยนะครับผมคาดกันนิดเดียวนะครับแล้วดูคอน้องครับผมยังไม่เริ่มเกมเลยหมุนมาก่อนเลยเหรอเฮ้ยเมื่อกี้ใครยิงเราอ๋อไม่ใช่ตกเขานะครับผมพอเราเปิดกล่องตรงนี้ทุกคนคอยดูนะพอเปิดกล่องนะครับผมน้องโกโกวาก็จะทำงานนี่เลยครับผมเกม Red Light Green Light จำได้ใช่ไหมครับหรือเกม A E I O U นั่นเองเนี่ยต้องหยุดนะถ้าเราขยับนะครับผมเราจะติดสตันนะครับแต่สามารถฮิวได้อยู่นะครับในระหว่างที่ขยับเนี่ยพอขยับปุ๊บนี่เลยครับผมถูกสตันแช่แข็งแบบนี้ครับแต่สามารถฮิวได้แบบที่บอกนะครับต้องออกรัศมีสีแดงเพื่อนๆเห็นไหมในแผนที่คือถ้าออกมาอย่างนี้ก็ยังโดนอยู่นะครับผมจนกว่าเราจะพ้นขอบสีแดงอ่ะมีโทเค็น Squid ใน map ให้เก็บสะสมกันด้วยนะครับผมสามารถนำไปแลกของรางวัลได้ครับน้องโกโกวาสายซิ่งมาแล้วครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูเกมนะครับว่าจะเจอเกมสะพานกระจกหรือเปล่านะโอเคยังเจอโกโกวาอยู่นะครับผมเฮ้ยด้านหน้าเราชัดเจนเจอแล้วนี่ไง สะพานกระจกแต่ว่าหมอกมันบีบมาแล้วอะ ไม่เป็นไรหมอกบีบมาผมก็จะเล่นนะครับผม <laughs> ผมอยากเล่นครับอยากเล่นสะพานกระจกไปได้ไหมเราต้องลงก่อนอ๋อสะพานกระจกมาอยู่ตรงนี้นี่เองครับผมโอเค ไป พร้อมนะ <laughs> สาม สอง หนึ่งฮึบเฮ้ยทำไมโดดข้ามมาเมื่อกี้กะจะโดดอันนี้แต่ข้ามมาเฉยเลยแต่ไม่เป็นไรครับผมได้อยู่ยังไม่ตก เขาว่าขวาร้ายซ้ายดีครับงั้นทางซ้ายตรงนี้โอเค แล้วก็ไปซ้ายต่อครับผมโอ้โหตกแล้วนะครับ น้ำเย็นดี <laughs> เจอแล้วหนึ่งหักขวานิดนึงโกโกวาชนไปเรียบร้อยครับผมตุยไปเลย <laughs> ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ยิงเลยขับรถชนอย่างเดียวมาครับรอบนี้มากันเป็นหมู่คณะครับผมมาคนเดียวก็กลัวว่าจะเหงาเพื่อนเราทำไมชื่อมันแปลกๆวะ <laughs> ได้ยินเสียงปืนมาตั้งแต่ขายังไม่แตะพื้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมเมื่อกี้ขาน้องโกโกวาสั่นเลยอ่ะสงสัยกลัวนะครับผมผมว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะมี Free Fire กันครบหมดแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าลืม add มาเล่นด้วยกันได้นะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่มีเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้กันละกันนะครับใน description เลยนะครับผม เพื่อนเรา อย่ายิงผมทำไมแปลกๆอ่ะเอ๊ เหมือนไม่ใช่คน <laughs> อาจจะเป็นสไตล์การเล่นของเขาก็ได้นะครับมาเร็วเพื่อนขึ้นเปล่า โอเคชัดเจนนะครับผมอย่ายิงผมไม่ใช่คนจริงด้วยนะครับเพื่อนเราเป็นบอทขึ้นรถไม่ได้ <laughs> งั้นรอนี่แล้วกันช่วงนี้โกโกวาหารายได้พิเศษครับหลังจากจบซีซั่นสามไป มารับงานใน Free Fire <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอเหยื่อแล้วมันต้องโดนมันต้องโดนมันต้องโดนเหยียบมิดไม้เหยียบมิดไม้ตุยไหมอุ้ยไม่ตุยเป็นไปได้ไงเนี่ยโอ้โหแสดงว่าความแรงเราขับมาไม่พอนะครับผมต้องยิงซ้ำแบบนี้ซ้ำแล้วก็ขับทับอีกทีหนึ่งโอเคเรียบร้อยนะครับสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว กลับก็ไม่ทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้วมันเหลือสองคนด้วยอ่ะ นี่ผมก็ตุยเย่หมดแล้วนะครับผม โอ้โหวัวแต่เล่นเรียบร้อยเลยเรา ไม่ได้ทุกคน ไม่ทัน เลือดไม่พอครับผมว่าถ้าเราฮิวก็ไม่น่าจะไหว เฮ้ยหรือว่าไหววะเดี๋ยวอาจจะไหวก็ได้นะครับผมฮิวส่วนไปฮิวส่วนไปฮึบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออเฮ้ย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 กือ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเกือบตุยเกือบตุยอยู่ไหนวะ หนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้มันคงรอเราอยู่แถวนี้นี่ไงเจอแล้ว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  <laughs> เอาเลยเพื่อน เลือกอันที่ใช่กับใจที่ชอบโอ้โหเมื่อกี้เพื่อนเลียเร็วมากนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมมีเลียน้ำตาลด้วยนะครับผมมันจะได้แกะง่ายๆ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดน สวยงามเพื่อนดีมาก มันเข้ามาแบบเงียบๆไม่ทันได้ตั้งตัวเมื่อกี้แต่โชคดีเพื่อนเราเป็นงานครับผมหลัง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 ติดโกโกวะไม่ให้หนีหรอกไม่ให้หนีหรอกโอเคเรียบร้อยหกคนสุดท้ายน่าจะอยู่บนเขาหมดเลยครับ ถ้าเหลือสองทีมก็สามสามนะครับผมเอาเพื่อนล้มหาไม่เจออะ โอ๊ย ขอโทษเพื่อนโอเคผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire x Squid Game ครับผมก็จะมีในส่วนของทำภารกิจรายวันครับเพื่อสะสมโทเค็นนำมาแลกรับของรางวัลได้ฟรีครับรวมไปถึงชุดน้องโกโกวาตรงนี้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับผมช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะครับและก็จะมีในส่วนของล็อกอินรายวันนะครับผมก็จะได้เป็นแบนเนอร์นะครับแล้วก็จะมีเพลงที่เราคุ้นเคยกันดีจากเรื่อง Squid Game นะครับเพื่อนๆผมเวลสามสิบแล้วนะดาวน์โหลดแล้วอย่าลืมแอดเพื่อนมาเล่นด้วยกันด้วยล่ะ